ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Summoners War นะครับ ครับวันนี้ก็จะมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ สอนมือใหม่แบบละเอียดแล้วกันนะครับผมมี ไปเห็นคอมเมนต์มาคอมเมนต์คอมเมนต์ เพราะว่าเขาเป็นแบบมือใหม่แบบที่แท้ true เลยไม่ค่อยรู้อะไรนะ อยากได้แบบให้เห็นภาพอะไรวันนี้นะ มาลงทุนสร้าง ไอ ดี ใหม่เลย มา เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกคือ สิ่งที่ทำในเกมนี้คือคือการทำ นี่ครับ quest เติบโตของ summoner ครับผม ทำมาครับอันที่ ประมาณตรงนี้นี่นี่นี่ ครับผมทำมาให้ได้เอ่ออัศวินเวทมนต์นะครับผม คือความจริงก็ให้ทำไปเรื่อยๆนะ พอได้อัศวินเวทมนต์มาใช่ไหมครับเราก็จะมาเปิด quest ความท้าทายนะครับ นี่คือการอัพเลเวลให้มันถึงสามสิบ แล้วก็อัพอัพไปนะครับผมนี่พอเลเวลสามสิบก็ประมาณนี้ ทำ quest ที่มันบอกไปเรื่อยแล้วเป้าหมายแรกของเราคือ ทำอัศวินเวทมนต์น้ำตัวนี้ให้ขึ้นหกดาว ฟังไม่ผิดครับขึ้นหกดาวปลุกพลังให้เรียบร้อยนะครับผม คือถ้าทำ quest ไปเรื่อยมันจะได้วัตถุดิบมาทำมันอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปคิดมาก เราทำไปเรื่อยๆเลยอย่างตอนนี้ผมติดที่ ปลุกพลัง monster แล้วกดคำว่าไปด้านขวามือล่างนะ นี่ปึ๊บ นี่ คือตัวนี้เราเราได้ฟรีอยู่แล้วได้ฟรี ใน quest นะทำไปเรื่อยมันมันจะได้ละมีอุปกรณ์ให้ครบเลยให้ปลุกพลังอย่างนี้นะ อืม คือ quest มันจะสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆแต่บาง quest ก็ต้อง ทำด้วยตัวเองนะครับผม มา ทำไมถึงต้องทำลาพีน้ำขึ้นหกดาว level max แล้วปลุกพลัง คือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม เนี่ย ตรงลาพีน้ำของเราจะมามี rune ใช้จริงๆคือตรงนี้ ไอ้ตรง เนี่ย ภูเขาลูน่าเราจะได้ rune rune ที่เป็นหกดาวระดับตำนานบวกสิบห้าให้พร้อม พร้อมใช้นะครับผมเป็น rune นี่แหละ เป็น rune ของแวมไพร์กับโตกลับนะครับผม คือเอามาใส่ให้ลาพีน้ำได้เลย สาเหตุที่เราทำลาพีน้ำก็เพื่อเอามาแบกเพื่อที่จะอัพตัวละคร ตัวอื่นๆนะพอเข้าใจไหม คือเป็นเป็นตัวพาเวลเออเป็นตัวพาเวลพูดง่ายๆเป็นตัวเป็นตัวพาเลเวลของทุกตัวนะครับ ซึ่งด่านที่เราจะฟาคือพาคือ ภูเขาไฟฟาอีมอน ด่าน คือขั้นแรกเราจะยัง ไม่สามารถฟาร์มด่าน Hell เอ่อด่านหนึ่งได้ ด่าน Hell ด่านหนึ่งคืออะไรนี่ เนี่ยระดับเป็นระดับ Hell นะครับผม ด่านด่านที่หนึ่งอะไรวะนี้นะครับผมที่เราจะฟาร์มของภูเขาไฟ ที่ฟาร์มมอนนะ อืมเราทำไม่ได้เราก็ ทำตามระดับก่อนระดับ normal ระดับ hard ทำไปเรื่อยๆนะคือขึ้นห้าดาวได้ก็ลงระดับ hard ได้แล้วไม่ต้องไปคิดมาก คือ สาเหตุที่เราทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราที่จะอัพตัวอื่นๆเพื่อที่จะไป เล่นคอนเทนต์ถัดไปคือ การฟาร์ม rune จาก golem ให้ถึง ไม่ใช่ฟาร์ม rune จาก golem การฟาร์ม golem บี สิบ ให้ได้นะครับผมนี่ golem บี สิบ นะ ทีมที่เราจะใช้ใน golem บี สิบ คือ ตัวแรก ไม่ต้องคิดมากครับ นี่แหละ ลาพีน้ำตัว basic ที่ได้มาตัวแรก ตัวที่สองคือ น้องฟรานหรือ ตัวเดิมมันชื่ออะไรนะเนี่ยราชินี fairy เราได้แจกอยู่แล้ว เราปลุกพลังมา โอเคนะครับผม แล้วราชินี fairy เราจะใส่เป็น rune อะไร กดมาที่วิธี summoner ครับ นี่ครับ กิจกรรมต้อนรับ summoner นะครับผม นี่อันแรกนะ rune ที่มันจะแจกคือ rune ตรงนี้นะครับผม เป็น rune ที่เราเก็บ ห้าร้อย แต้มนะครับผม เราจะได้มันมานะ เนี่ย ให้ rune ตรงเนี้ยนะครับผม นี่นี่ข้อมูล rune นี่ จะเป็น rune ฉับไวกับ rune พลังนะครับผม ที่เราจะใส่ให้กับราชินี fairy ธาตุแสงของเรานะครับผม ที่เราจะใช้นะครับ โอเค คือทำไปเลยนะครับ ราชินี fairy เราได้ใช้อยู่แล้ว ขึ้น หก ดาว level max ไปเลยนะครับ อืม แล้วช่วงเวลาที่เราฟาร์มใช่ไหม เรากำลังฟาร์มอยู่อยู่ดีๆนี่ มันมีเนี่ยดันขึ้นเด้งขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ดันเนี่ย สิ่งที่เราควรโฟกัสเลย นี่ มันจะเป็นธาตุมืดใช่ไหม ธาตุมืดถ้าเป็นเขียนว่าอินุกามิ ธาตุมืดเนี่ย ธาตุมืดแบบเนี้ยนะ ให้กดขอเข้าดันเข้าไปนะครับผม ขอเข้าดันเข้าไปเลย หรือจะเป็นธาตุแสงที่ซึ่งจะเป็นคาวเกิลธาตุแสงนะครับผม คือสองตัวที่เราต้องการที่จะมาปั้นเพื่อที่จะลงโกเลมนะครับ มาดูหน้าตากันมันเป็นยังไงนะครับ อยากได้แบบละเอียดนะ จัดให้นะครับผม น้องคาวเกิลนี่ครับ นี่คือคาวเกิล drop ตาม dungeon ลับธาตุแสงโถงธาตุนะ เดี๋ยวค่อยไปพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่คือคาวเกิลนะครับผม ส่วนอีกตัวจะเป็นอินุกามิธาตุมืดนะ นี่อินุกามิอินุกามิธาตุมืดนะครับ อืม โอเค แล้ว rune เราจะใส่เป็นอะไรนะ มา เอาให้สุดๆไปเลยนะครับผม มาครับ rune เหมือนเดิมครับผม rune ของอินุกามินี่เราจะได้มาเป็นเซตแรกเลยนะครับ เป็นพิฆาตกับดาบนะครับผม เนี่ย rune นี้นะ อันแรก อันแรก อันแรกเลยนะครับผม เราจะได้มา ส่วนน้องคาวเกิลเราจะเป็นอันสุดท้ายนะ ที่เป็นแต้ม หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม เป็น หนึ่งพันห้าร้อย คือ rune ทั้งสี่เซตเราได้อยู่แล้วนะครับผม ขอแค่เราฟาร์มไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยมันได้เองนะครับ โอเค มาเราย้อนกลับไปที่ว่าโถงธาตุคืออะไร โถงธาตุคือ dungeon ไครอสครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมีข่าวคือสี่นาทีผมไม่ลงนะ นี่คือโถงธาตุแสงที่จะ drop ที่มีโอกาส drop Cowgirl คือ secret dun เป็น dungeon ลับนี่ครับ มีโอกาส drop นะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ drop เสมอไปนะ มีโอกาส drop ไม่ใช่ว่า drop นี่เป็นธาตุมืดธาตุแสงธาตุไฟธาตุน้ำนะครับผม ก็ว่ากันไปนะครับ มา เมื่อเราได้ตัวมา มีกี่ตัวแล้วนะหนึ่งสองสามสี่กับนั่นใช่ไหม อีกตัวหนึ่งเราจะไปได้จาก มันมัน ของผมยังไม่ขึ้นว่ะทุกคน มันจะเป็นเอ่อตัว น้องพิกซี่ธาตุลมนะ มันจะได้ทำ quest เอาอยู่นะครับผม พิกซี่ธาตุลมนี่นี่นี่ตัวนี้ คือถ้าเราทำ quest ไปมันมันจะมี quest เด้งขึ้นให้อยู่แล้วแหละนะ เราจะสามารถได้ตัวนี้มานะครับผม นี่คือตัวที่ใช้เราเราใช้แก้ขัดไปก่อนนะ ส่วนที่จะได้ใช้จริงๆคือ ใช้จริงๆคือตัวสี่ดาวครับผม เป็นตัวทางด้าน Dry อารมณ์ Dry อารมณ์ได้มายังไง มันจะมี quest quest ตรงนี้ ตรงวิธี summoner ครับผม ความท้าทายเหมือนเดิม มันจะมีเพิ่มมาคือ quest fusion ให้เราฟิวชั่นมันมา แล้ว rune ก็จะได้ในตัวของมันเองครับผม นะ นี่คือเซตของทีม โกเลมนะ มาไล่กันอีกครั้งตัวอะไร มีลาพีส ลาพีส rune ได้จากภูเขาลูน่า ฟาน หรือราชินี fairy ธาตุแสง rune ได้จากวิถี summoner นะครับผม อันที่สอง rune เซตที่สองนะ ส่วนตัวต่อไป อินุกามิมืดนะครับ อินุกามิมืด ปลุกพลังอะไรเรียบร้อยนะ ปลุกพลัง up ขึ้นหกดาวไปเลยนะ ทุกตัวนะ จะเป็น rune เซตแรกที่ได้จาก วิธีต้อนรับ summoner นะครับผม quest ต้อนรับ summoner นะ ส่วนคาร์เกิล เนี่ย rune ก็ได้จากตรงต้อนรับ summoner อันสุดท้าย ส่วน น้องพิกซี่ลม น้องพิกซี่ลมเอาเราเอามาใช้เริ่มแรกใช่ไหม เราจะใส่เป็น rune แบบ เป็น rune มั่วทำยังไงก็ได้ให้น้องอะเลือดเยอะ ให้มาให้มา buff โล่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนไดแอดเนี่ยจะเอามาเป็นตัวที่มาแทนพิกซี่ธาตุลมนะ คือ ไหนล่ะ <laughs> นี่นะครับผม rune เขาจะมีแจกอยู่แล้วตอน quest ที่เราฟิวชั่นไดแอดสำเร็จนะครับ มา เมื่อเราจบ content ตัว ตัวนี้ตัวไอ้ โกเลม บี สิบ ไปนะครับผม สิ่งที่เราจะโฟกัสต่อไปก็คือหอนะ หอหนึ่งร้อยชั้น หอหนึ่งร้อยชั้นเราจะใช้อะไรบ้างนะครับ ตัวเซตเดิมเลย เซตเดิมเลย เซตเดิมเลยนะ จะมีน้องฟรานนะครับผม จะมี มีคาวเกิลนะครับ นี่แหละ นี่น้องคาวเกิลนะครับ แล้วก็เป็นฮินุกามิมืดนะครับผม คือ สามตัวนี้คือ base base หลักๆนะ แล้วตัวที่เราจะต้องไปหามาเพิ่มนั่นก็คือ ผัวน้ำนะครับผม ผัวน้ำตัวสี่ดาวนะ อืม ไหนล่ะ หาก่อนนะครับ ฟิลหรือว่าผัวน้ำนะครับผม เป็นฟิลนี่ครับ ฟิลอย่าไปหลงกับ ตัวนี้นะ อย่าไปหลงกับซิลฟินนะ นี่คือผัวน้ำฟิลเราต้องเอาตัวนี้นะครับผม rune ของตัวนี้ใช่ไหม มันอยู่ตรงวิถีซัมต้อนรับ summoner เหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยอยู่ตรงนี้ มาเรากดไปให้ดูอีกครั้งนึง วิถี summoner กิจกรรมต้อนรับ summoner นะครับ นี่ เป็น rune เซตรองสุดท้ายนะครับ อืม ที่จะใส่ให้กับผัวน้ำนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่คือได้สี่ตัวแล้วใช่ไหม อีกตัวหนึ่งครับผม เราจะไปฟิวชั่น มันจะมีแท่นฟิวชั่นนะ ในร้านค้า อืม ไหนล่ะ เนี่ย แท่นรวมร่าง หรือว่าแท่นฟิวชั่นนะครับผม เราจะฟิวเอาแวมแวมไพร์ไฟนะครับผม แวมไพร์ไฟธาตุ เออ แวมไพร์ธาตุไฟ <laughs> ขอเอาไว้ลึกลักนิดหน่อยนะ นี่ครับ ฟิวเอามาทำไม เอามาเพื่อเร่งเกรดครับ มาปลุกพลังเหมือนเดิมครับผม ปลุกพลังอัพขึ้นหกดาวให้หมดเลย ทุกตัวนะ เราได้ใช้อยู่แล้ว โดยเฉพาะแวมไพร์ไฟได้ใช้ยาวอยู่แล้ว หรือใครเปิด scroll ได้ก็โชคดี โชคดีนะ รวมทั้งผัวน้ำด้วย ถ้าเปิด scroll ได้ก็ดีไป แวมไพร์ไฟนะครับผม สำหรับ rune ที่จะใส่แวมไพร์ไฟใช่ไหม เราจะฟาร์มมาจาก เนี่ย ไอ้ตรงโกเลมทีมที่เราทำเป็นทีมแรกนะครับผม คือใส่ rune ประมาณไหน rune มันก็เนี่ย สังเกตตรง crit rate นะครับผม crit rate ทำยังไงก็ได้ให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัวแวมไพร์ไฟนะครับ ไหนล่ะ หาไม่เจออีกละ เนี่ย ทำยังไงก็ได้ครับผมใส่ rune ให้มัน crit rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ crit rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มามาเดี๋ยวกดให้ดู นี่ครับ เราสามารถมาดู rune ได้นี่ crit rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจนะ คือไป crit rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแบบเพื่อเร่งเร่งเกรดเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าเนี่ย ถ้ามันโจมตีติด critical มันจะเพิ่มแถบพลังโจมตี หรือเขาเรียกว่าเพิ่มเกรดนะ ให้เพื่อนๆ นี่คือทีมหอชั้นของ normal นะครับผม พอเราจบหอ normal ใช่ไหมครับ โอเค จบหอ normal แล้วหนึ่งร้อยชั้นนะ เดี๋ยวไอ้หนึ่งร้อยชั้นเนี่ยเราค่อยมาลงเขาเรียกว่าอะไรนะ ลงลึกอีกทีว่าชั้นไหนยังไงนะครับ โอเค ถัดไปจบหอ normal เราจะทำทีมมังกร อ่า มาถึงทีมมังกรแล้วนะ ทีมมังกรใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ มา พอถึงทีมมังกรใช่ไหม ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะละเอียดได้ขนาดไหนนะ ก็จะพยายามนะ ทีมมังกรที่เราจะใช้เหมือนเดิมเลย ทีมเซต ตัวนี้เป็นเบสหลักก็คือผัวน้ำที่เราได้มา เออ ลืมบอกไปเลย ผัวน้ำได้มาจากไหน ผัวน้ำเราจะได้มาจากนี่ครับ กิจกรรม summoner เหมือนเดิม แต่มันอยู่อันสุดท้ายนะครับผม เนี่ยให้เลือกสี่ดาวนะครับ เล่นไปเรื่อยให้เลือกสี่ดาว หรือตอนนี้เป็นกิจกรรมครบรอบเก้าปี นี่มีมีมีให้เลือกนะครับผม เนี่ยกิจกรรม summon ห้าดาวแท้นะ ถามว่าดีไหมมันก็ดี มันดี มันดีแหละ มันดี มันดี มันดีนะครับผม มันดี มันดี นี่ครับ เนี่ยเราจะมา summon ตรงนี้ก็ได้นะ เป็น summon สี่ดาว ให้เลือกเป็นผัวน้ำก็ได้นะผม คือตอนนี้เราจะสามารถเลือกได้สองตัวใช่ไหม ตัวที่สองผมยังไม่แน่ใจว่าควรเลือกเป็นตัวอะไรนะ โอเค ตัวแรกก็คือผัวน้ำอ่ะ อืม นั่นแหละประมาณนั้น ที่ได้ใช้ยาวๆคือผัวน้ำ ได้ใช้ยาวๆแน่ๆนะครับผม ถ้าได้เร็วยิ่งดีนะครับผม รีบปั้นรีบจบอะไรมานี้ มา เราจะมีผัวน้ำใช่ไหม อีกตัวหนึ่งเหมือนเดิมครับ คาวเกิล เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย คาวเกิล ผัวน้ำ แล้วก็คาวเกิล แล้วก็อินุกามิ แล้วก็ตามด้วยแวมไพร์ธาตุไฟนะครับผม ไหนล่ะ เออ ไหนวะ หาย อ่า นี่ครับผม อ่ะ เป็น rune เซตเดิมนะ rune เซตเดิมเลย เซตเดิมแบบเดิมเดิมไปเลย เออ ลืมแนะนำอย่างหนึ่ง ไอ้อินุกามิมืดอะ ถ้าอัพขึ้นขั้นสองได้ก็อัพเลยนะครับผม แนะนำให้อัพเป็นตัวแรกเหมือนกันนะ อืม มา ตอนนี้เราได้กี่ตัวนะ เราจะมีตัวอะไรบ้างอะ มีผัวน้ำ มีผัวน้ำนะ มีผัวน้ำนะ ทีมมังกรของเรานะ อืม ผัวน้ำนะครับ ผัวน้ำ มีคาวเกิล ครับ คาวเกิล มีอินุกามิ นะครับ เอาฟานไปด้วย เอาฟานไปด้วย เอาไปฮิวนะครับผม หัวน้ำคาวเกิลนู่นนี่ฟัน แล้วก็ เป็นไม่ได้ก็อยากให้เป็นกิฟฟอนไฟครับผม กิฟฟอนธาตุไฟ กิฟฟอนธาตุไฟใส่ คิ ใส่ให้มันเลือดเยอะ crit rate เจ็ดสิบขึ้น แล้วก็ crit damage เยอะๆเลย อะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวกดให้ดูนะ เนี่ยดูจากเขาเนี่ย เห็นไหม มันจะมีเลือด เลือดที่เยอะ เอช พี นะ เอช พี บวกด้านหลัง บวก หมื่นสี่พัน เป็น สองหมื่นสี่พัน นะ มี speed ที่เร็วนะครับผม speed ที่เร็ว มี crit rate เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ประมาณนี้ก็โอเค crit damage หนึ่งร้อยหกสิบห้า คือความจริง crit damage เราจะทำต้นเกมอาจจะทำได้น้อย อย่าเพิ่งไปอะไรมาก เน้นให้มันจิกติดก็พอ เพราะว่ามันทำความเสียหายจาก skill สองที่เป็น Max เอช พี ของศัตรูนะครับผม rune ใส่อย่างที่บอกครับ อย่าไม่ไม่ต้องไปเน้นไปเน้นที่แบบมันตรงออฟออฟล่างมาก เน้นแค่ว่าให้ออฟหลักตรงเนี้ยไอไอออฟไอออฟที่มาเสริมตรงค่าต่างๆเนี่ยให้มันให้มันเยอะเท่าที่จะทำได้นะครับผม เนี่ยตรงนี้ก็เป็น speed crit dam เอช พี ประมาณนี้ ก็สองก็เนี่ยประมาณนี้สามช่องหลักก็ประมาณนี้นะผม พวกออฟรองก็มี crit rate เพิ่มมี crit dam เพิ่มมีเลือดเพิ่มมี speed เพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ นะ นี่คือทีมมังกรนะครับผม ทีมมังกรดันได้ถึง บี สิบ เลยนะครับ ถึง บี สิบ แล้ว ทำอะไรต่อ ต่อไปก็จะเป็นลงเป็นหอฮาร์ด หอฮาร์ดคือขั้นถัดไปจากมังกรนะครับผม หอฮาร์ดมีตัวอะไรบ้าง มันเป็นตัวเดิมๆครับผม เป็น ผัวน้ำ แวมไพร์ไฟ กิฟฟอนไฟนะครับผม แล้วก็ มีตัวอะไรอีกอะ มีต้องต้องต้องไป fuse Paladin แสงมาเพิ่มนะครับผม ฟิวชั่น Paladin แสงมาเพิ่ม ตรงแท่นฟิวชั่นเหมือนเดิมนะ แต่ Paladin แสงเราต้องแบบหาเขาเรียกว่าอะไร หาวัตถุดิบหานั่นนี่นั่นนี่นู่นเองแล้วนะ มันจะไม่มีแจก นะครับผม rune ของ Paladin แสงครับผม เน้นแม่นยำครับ speed ไวๆ speed ต่อจากผัวน้ำนะครับผม เนี่ย ไอ้ speed ด้านล่างนี่เห็นไหม เนี่ยเขาเน้นเยอะๆเขาเล่นเยอะๆเลย เลือดเยอะๆ เอาแม่นยำเยอะๆนะ แม่นยำสี่สิบก็ไม่พอนะ แม่นยำสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ช่องนี้เป็นแม่นยำก็ได้ หรือใส่มาแล้วครบเซต เป็นเลือด เป็น rune เลือด เป็น rune อะไรก็ได้ มันเลือดเยอะ มี speed แล้วก็ แม่นยำสูงๆนะครับ คือ เรามาศึกเรามาศึกษา rune จากตรงนี้ได้นะผม คือ rune ประมาณไหนใช้ทำอะไรนะ อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ มามันมีตัวอะไรบ้างนะ มีผัวน้ำ มี พาลาดินแสง มีแวมไพร์ไฟ มีกิฟฟอนไฟ กิฟฟอนไฟแนะนำ ครับผมทำต่อจากอินุกามิครับร่างสองทำเลยแรงมากครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ย ไอ้พวกบงพวกบอสมันจะ เขาเรียกว่ามันจะถึกมันจะถึกขึ้นมันจะถึกขึ้นมากๆนะครับผม ซึ่ง damage ปกติจะปิดไม่ตายนะครับผม เราจะเอาไดแอดลมครับผม ไดแอดลม ไปใส่เป็น damage พิษ นะครับผมให้ monster ติดพิษตายอะไรประมาณนี้ ผัวน้ำแช่ ถ้าผัวน้ำแช่ไม่ติด เลยก็ให้ Paladin provoke คือ provoke คือการยั่วยุครับ น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ เนี่ย Paladin เนี่ย skill นี้ครับผม คือการ provoke ดึงไว้ไม่ให้ monster ได้ออกออก skill นะครับผม ไม่ให้ออกได้ออก skill นะอืม แวมไพร์ไฟเอามาเพื่อเร่งเกรดให้มัน speed ให้มันตีคนสุดท้ายเลยก็ได้ไอ้ speed ด้านล่างเนี่ยไอ้ตรง speed เนี่ย เอส พี ดี เนี่ยให้มันบวกน้อย แต่ไม่ไม่ไม่ควรต่ำกว่า ยี่สิบ หรือไม่ควรต่ำกว่าสิบ สิบห้าอะไรวะเนี่ยนะครับ อืม ส่วนกิฟฟอนเอามาทำอะไรกิฟฟอนมัน ลดเกรดได้หักดาบได้โดดจิกแรงนะครับผม คือมันเป็นตัว damage ที่แบบไว้รออัดอัดบอสอะอัดตัวใหญ่อะอืมประมาณนั้นนะครับผม ถ้า ไม่มี มันเป็น มันเขาเรียกว่าอะไร มันก็ส่วนมากจะมีคนมาถามว่าถ้าไม่มีตัวนี้เราตัวอะไรแทนได้ไหมอะไรวะเนี้ยคือมันเป็นมอนมอนที่ basic ที่เราเรา น่าจะเลือกไว้เพื่อให้แบบ ไอ ดี เราสบายขึ้นอะพอเข้าใจไหม คือทำตามผมมันมันต้องทำตามผมทุกอย่างไหมมันมันก็ไม่นะ แต่ว่า คือมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร basic นะ basic แบบพื้นฐานไปเลย ตัว basic ตัวพื้นฐานแบบไหลลื่นปื๊ดอะไรประมาณนี้นะครับผม ที่เอาไปเล่นได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ที่จะพัฒนา ไอ ดี เราให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรได้ก้าวไปได้แบบ smooth ขึ้น ผมจะไม่พูดว่าไวแล้วกันมันอยู่ที่ว่าคนที่แบบว่า ตั้งใจฟาร์มขนาดไหนขยันฟาร์มขนาดไหนนะ ถ้าบอกว่าไวมันจะแบบ มันจะดูหลอกลวงผู้บริโภคนะ มันแล้วแต่เราแล้วกันมันให้ทำให้ smooth ขึ้นอะไรประมาณนี้อืม นะครับผม คือ อ่ะ มันก็ประมาณนี้ครับทุกคน ไอ้ <laughs> ผมก็ พูด พูดอะไรเยอะก็ไม่ค่อยได้เลยสินะครับผม มาก็ได้ประมาณแค่นี้ครับผมได้แค่นี้จริงๆนะตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวจะ ทำไปเรื่อยๆให้ให้ดูแล้วกันว่าทีม แต่ความจริงไปย้อนดูคลิปเก่าๆผมก็ได้นะทีม โกเลมมังกรนั่นนี่นู่นนะครับผม คือแนะนำอย่างที่บอกครับมอน basic อยากให้เลือกอยากให้เลือกจริงๆมันเป็นมอน basic ที่ทำให้แบบ ไอ ดี เรา smooth นะตัวที่ผมพูดมาทั้งหมดคือมันเป็นตัวที่ หาได้ทุกคนหาได้แบบ ฟรีๆเลย ไม่จำเป็นต้องไปเปิดหามากนะผมที่เปิดหาก็มีแค่ ไอ้พวกวัตถุดงวัตถุดิบที่เอามาผสมอะผู้ที่เอามาฟิวชั่นแวมไพร์ไฟฟิวชั่น พาราดินแสงอะไรวะเนี่ยนะครับผม เนี่ยเคลียร์หอ hard ร้อยชั้นได้แล้วก็ มันก็จะมีเส้นทางให้เราเลือกอีกว่า เราจะทำอะไรต่อไปนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องนี้ คือเอาทีมที่ว่าทั้งหมดให้ได้ก่อนมันใช้เวลาครับผมมันใช้เวลา เราต้องฟาร์มนะก็หวังว่า จะฟังให้จบคลิปนะครับผมไม่ไม่ใช่ว่า กดรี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 แล้ว มาถามนั่นนี่นู่นนะมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> ก็อยากก็อยากก็อยากให้ ให้ฟังให้จบคลิปเผื่อจะเข้าใจอะไรที่มากขึ้น ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ถามเลยครับคอมเมนต์ถามได้นะ ก็ ถ้ามันแบบหลุดเขาเรียกว่าอะไรหลุด หลุดเขาเรียกว่าอะไรฮะ เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้พูดอ่ะเออนั่นแหละนะครับผม ก็คอมเมนต์ถามมาได้คอมเมนต์ถามมาผมตอบได้เสมอนะครับผม ก็คลิปนี้ก็คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรที่จะพูดอีกแล้ว <laughs> นะครับผมก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะ